สวัสดีค่ะ ค่ะนะคะมีชื่อเป็นของตัวเองนะคะชื่อชนัญธิดาค่ะนามสกุลบุญไทยนะคะแล้วก็มีสามีเป็นของตัวเองนะคะคู่ธุรกิจค่ะพันตำรวจโทชนะถากรบุญไทยนะคะปัจจุบันเราทั้งคู่ทำธุรกิจอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะนะคะมี upline เป็นของตัวเองเช่นกันค่ะขอบคุณน้องแป้งมิ่งขวัญถึงแสงนะคะโค้ชผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเราทุกท่านในห้องนี้ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนะคะว่าที่ เอ ซี แน่นอนค่ะ upline อาร์เธอร์ลิลลี่ค่ะขอบคุณค่ะ ไหว้ครูเสร็จแล้วนะคะซีบอลคายหนาใหญ่สองคนสู่ฟังวันที่เราได้รับหัวข้อมานะคะดิฉันนะคะคิดยากเลยซีเอาอีหยังหมอบอกว่า เพื่อนสองคนก็พอแหงแล้วดิฉันก็เลยว่าอ่าสามสิบนาทีสามคนคนละสิบนาทีแนะนำตัวกับเบิร์ดแล้วเจ้าเอาไปเลยนะของค่อยอีกห้านาทีนะปั่นไปเลยคนละสิบห้านาทีเดี๋ยวค่อยจะยืนสวยๆข้างๆอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราตกลงกันว่าเอาเทคนิคใครเทคนิคเราเราทำแล้วได้ผลลัพธ์อย่างไรเราก็แชร์สิ่งนั้นนะคะฉะนั้นเนาะจากประสบการณ์ในการทำ แอมเวย์นะคะซึ่ง เราอยู่กันมาเนี่ยวันนี้วันที่สองเราจะรู้แล้วว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าเมื่อเช้าเราก็ได้ชมบูธเครื่องกรองน้ำแล้วใช่ไหมคะแต่ละคนถนัดแต่ละสิ่งแต่ละอย่างแต่ละอันไม่เหมือนกันวันนี้เราได้รับหัวข้อที่จะมาแบ่งปันในเรื่องของเทคนิคการทำตลาด Artistry เมื่อกี้โดยสรุปแล้วพี่ทั้งสองท่านพูดได้ดีมากแล้วดิฉันลงเลยก็ได้นะคะ แต่วันนี้นะคะขอแบ่งปันในหัวข้อที่ดิฉันใช้อยู่และทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้กับทุกผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอีสปริงอะไรก็ตามที่เราถนัดเพราะเราใช้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วถูกไหมคะบางคนเออข่อยก็ไม่ได้เก่งขึ้นพระเจ้าไม่มี before คือทุกคนสวยแล้วไงมันก็ไม่ได้ไปไกลก็ได้ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะฉะนั้นเนาะเราสามารถนำเทคนิคนะคะวันนี้จะมาแบ่งปันสามเทคนิคการขายแบบไม่ขายนะคะสองอันข้างบนนะคะก็คือเป็นสินค้าที่ฉันใช้ทำตลาดแล้วก็เป็นสินค้าที่ประทับใจมากใครยังไม่ใช้คะยกมือค่ะ มือแรกไปเบิกเลยไปซื้อเลยแล้ววันถัดไปได้ขายแน่นอนเพราะว่าเจ้าจะอดไม่อยู่เหมือนเรารู้ว่ารางวัลที่หนึ่งพรุ่งนี้จะออกอะไรโอนว่าได้อยากบอกอยากให้พี่น้องด้วยเราจะเป็นอย่างนั้นถ้าเราได้ใช้แต่ถ้าไม่ใช้ฟังไปก็เป็นยังไงคะแม่นแล้วคนเก่งแม่นแล้วคนเบาใดแม่นแล้วแม่นแล้วมันจะมีอีตัวหนึ่งอยู่ในหัวเราที่บอกว่าเราว่าแม่นแล้วคนเก่งคนเก่งใดแต่เมื่อไหร่ที่เราได้ใช้ภาษาเข้าไปเห็นใดเราจะรู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะอ่านะคะ โทรกันเหล่านี้ก็เลยอ่ะไปแล้วนะคะหน้าจอมันไม่ขึ้นมนุษย์ทุกคนเป็นยังไงคะชอบซื้อแต่ว่าไม่ชอบถูกขายคำว่าถูกขายอย่างที่วานางเจาะลงหน้าผากเราอ่ะดิฉันอาชีพแม่บ้านนะคะมีอาชีพเป็นของตัวเองเช่นกันค่ะเป็นแม่บ้านนะคะแต่ว่าทำ แอมเวย์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะหลังจากดูแลลูกเสร็จก็คือมาทำธุรกิจ แอมเวย์ฉะนั้นนะคะเวลาที่เราเดินออกไปไหนหน้าผากเรานี่อีคุณนายนองมาละแอมเวย์มาละนั่งลงจุ๊บเขาจะรู้เลยว่าเราจะพูดอะไรฉะนั้นนะคะมนุษย์ถ้าเราเขารู้ว่าเราจะมาขายเขาจะมีกำแพงบางๆมาตั้งกั้นเราไว้แล้วเขาก็จะระวังมากเลยเยี่ยมเอาไปเรื่องก็จะตีเข่ากูเจ้าของอ่าจะประมาณนั้นเลยนะคะเบอร์โทรก็จะไม่ค่อยรับนะคะถึงแม้ว่าจะชวนมากินกาแฟเขาก็จะไม่อยาก นึกออกไหมคะมนุษย์ทุกคนจะเป็นอย่างนี้สังเกตพฤติกรรมไหมคะไถแอปส้มไถ TikTok แล้วก็จิ้มเอาถูกไหมคะแล้วกับถือใจร้ายมันถืออ่าทุกคนก็จะ present สินค้าของตัวเองนะคะ จำข้อนี้ไว้นะคะข้อหนึ่งค่ะเราจะต้องรู้จริงในสิ่งที่เราขายรู้แบบไหนรู้แบบว่าต้องเปิดแคตตาล็อกอะรู้แบบไม่ต้องเปิดโพยอะไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่อันอันนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดรูปให้เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อนแบบนั้นคือไม่เป็นมืออาชีพนะคะเราต้องรู้ไม่ต้องไปดูเปิดแคตตาล็อกรู้แค่อันที่เราใช้อยู่อะใส่งานใส่โฟมกับหูโฟมใส่ครีมกับหูครีมใช้แอปซ่าก็รู้แค่แอปซ่าใช้ตัวไหนรู้ตัวนั้นแบบที่พูดอะไรขึ้นมาจำได้หมดโดยที่ไม่ต้องเปิดแคตตาล็อกรู้ตัวเดียวก็ได้รู้ไหมคะคือจังเขาสีเห็นหน้าเขาก็ต้องหูว่าหน้าวานหรือว่าหน้าดำอันไหนไม่ได้ผลผลิตดีกว่าเราต้องรู้ค่ะ คืออุปกรณ์ที่เอาไว้ออกไปทำการตลาดนะคะ ส่วนที่เขียนไว้ใช้ของตัวเองนั่นคือใช้ของตัวเองแล้วก็คือจะเอาบรรจุค่ะมันหลายนะ อันเซาเนี่ยก็ภาษีหายมันหลายโหดนะเงินไปไหนหมดนะคะก็มาลงอยู่ตรงนี้แหละเพราะทุกคนมีใบหน้ามนุษย์ทุกคนอยากสวยมนุษย์ทุกคนต้องการความเปลี่ยนแปลงแต่มันมีอะไรบางๆมากั้นเราอยู่แค่นั้นเองที่แบบไม่ให้ไม่ให้เรากล้าทำตรงนั้นนะคะอ่านะคะก็คือใช้อะ ใช้ใช้ขั้นไหนใส่จนมันเปลี่ยนอะ ใช้จนจากเป็นคนขายเทิร์นตัวเองเป็นที่ปรึกษาคือเห็นหน้าปุ๊บเราวิเคราะห์แล้วเราให้คำปรึกษาได้เหมือนหลายๆท่านไปทำเกษตรที่มงคลคุณทศอะไรเงี้ยไปให้เกษตรเห็นใบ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 ไม้เห็นใบข้าวอ่ะรู้เลยว่าต้องใส่อะไรถูกไหมคะพี่เขาสีหูเลยมาว่าเห็นอันนี้มันต้องเป็นอย่างนี้นะคือเราสามารถ turn ตัวเองจากคนขายไปเป็นโค้ชหรือว่าเป็นที่ปรึกษาได้เมื่อไหร่ที่เราเป็นที่ปรึกษาเขาก็จะเป็นแพทย์คนหนึ่งเก๋ๆในเฉพาะทางของเราไม่มีใครรู้แอมเวย์เท่าเราเสือหนูไม่มีใครรู้แอมเวย์เท่าพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้แน่นอนเพราะอะไรเขาไม่ได้มานั่งฟังเหมือนเราถูกไหมคะเวลาเขาจะพูดเรารู้มากกว่าอยู่แล้วแต่เขาก็ต้องปวดทรงจากหน่อยการเป็นโค้ชที่ดีคือมีความสามารถในการตั้งคำถามเราถามได้มากเท่าไหร่เราหูมีกี่ข้างคะทุกท่าน สองปากนี่ก็ปาก นี่ปากเดียวเนาะฟังค่ะฟังเยอะๆแล้วเราถามกลับ เขาถามกลับเขาอยากรักษาฝ้าแต่อย่าไปบอกเรื่องสิวเขาอยากรักษาสิวก็อย่าสิฟ้าบอกเรื่องฝ้าตอบแค่ข้อสงสัยที่เขาต้องการถามและสุดท้ายนะคะเมื่อไหร่ที่เราสามารถใช้ turn ตัวเองมาเป็นโค้ชเปลี่ยนแปลงตัวเองมากพอนะคะก็รายได้ก็จะเข้ามาเนาะเมื่อเรามีรายได้ค่ะ สิ่งที่มันใจ บ่ต้องมาใส่แต่ในแอปเดย์หรอกเอาไปใส่สุยางขอนี่หันทุกคนต้องมีนะคะอ่าขอยกตัวอย่างเรื่องความจริงใจหรือว่าการการเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นโค้ชที่ดีนะคะก็คืออ่าก่อนที่ฝนเนาะก่อนที่ฝนจะมาเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแอมเวย์แต่เรารู้สึกว่าเราประทับใจว่าเรารู้ว่า เพิ่นคือเป็นคนมีความจริงใจแท้ดิฉันนะคะอ่าเพื่อนนะ เดินมันหลายเนาะอันได้รับโจทย์จากสมัยใหญ่ว่าเธอไปซื้อมะม่วงหน่อยอยากปลูกมะม่วงพอเราไปเราไม่มีความรู้เราก็ไปถามว่าจะปลูกมะม่วงเนาะแล้วคนขายก็ก็ตอบกลับมาว่าดินเป็นแบบไหนจะเอาพันธุ์อะไรเขาอธิบายไปว่าดินจังสีน้ำจังสีเชื่อไหมวันนั้นไม่ได้มาแค่มะม่วงเขาอธิบายได้ดีมากจนว่าได้เทื่องหมักลำไยหมักนาวแบบเนี้ยถือเงินไปห้าร้อยหมดไปพันห้า เส้นไปพอเพราะเขาให้ความจริงใจกับเราเขาบอกเลยว่ามะม่วงพันธุ์นี้อย่าเพิ่งเอาไปลงดินอย่างนี้นะเอาพันธุ์นี้ก่อนซึ่งพันธุ์ที่เราต้องการเนี่ยมันแพงกว่าถ้าเขาขายเขาได้ต้นละสองร้อยแต่ถ้าเขาขายพันธุ์ที่เขาจะให้เราห้าสิบบาท เนอะไหมคะเพราะอะไรเราบอกว่าคันตัวไปปลูกตัวปลูกก็เป็นมันสิตายตัวสีเสียเงินสองร้อยเสียห้าสิบบาทก็พ่อละลูกหลานอย่าสิเอาไประวังกันบัดนี้คันคันปลูกพันธุ์นี้ตายไม่ต้องปลูกมาซื้อละพ่อสิไปปลูกให้มาหาเอาพ่อเด้อระวังกันเป็นไงคะปรบมือให้ร้านมะนาวร้านนี้นะคะนะคะอยู่ร้อยเอ็ดนะคะเข้าบ้านเลยนะ บัดนี้ขั้นจะไปต้นไม้จะไปซื้อไซส์มาเบี่ยวน้ำเหล้า เนอะไหมคะเพื่อจะไม่ได้กับเบี่ยวน้ำเหล้านะคะทางเข้าสวนแกจะเขียนว่าสวนทุเรียนร้อยเอ็ดนะคะอยู่ทางเข้าบ้านฉันเส้นเป็นประตูนะคะเป็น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 ร้านที่เราได้รับความจริงแล้วเรามีความรู้สึกว่ากูเห็นอันนี้กูต้องเห็นขึ้นมาอย่างนี้เราจะต้องมีสิ่งนี้เหมือนลูกค้าต้องการเขาต้องการซ้ำเนี่ยเงินเขามีเท่านี้แต่เขามันใส่บ่ได้ไหมอย่าใช้ แอล เอ็กซ์ อ่ะแต่หน้ามันยังไม่เหมาะกับ แอล เอ็กซ์ อ่ะปรับสภาพก่อนค่ะ สามพัน จะใส่ไปก่อนถ้า สามพัน แล้วใช้ดีสองอาทิตย์ถัดมาหนูเอา แอล เอ็กซ์ มาให้เมื่อวันศุกร์ที่แล้วดิฉันก็เลยได้ทั้ง แอล เอ็กซ์ ทั้งซูเนลล่ะเออนะคะเพราะเราขายความจริงใจไปก่อนเราให้คำปรึกษาไปก่อนนะคะบ่ต้องมาเก่งที่ฉันเด้อเนี่ยแล้วเราก็บอกดีแค่แล้วก็ไปขายของเจ้าของนะคะที่ตัวเองมีอยู่นะคะมีข้ออยากจะเชิญชวนนะคะทุกท่านเนาะ พวกเราสามคนนี่ออกมานี่เลย ออกมานี่ <laughs> สวยไหมคะ
เป็นไงคะสามคนสามสไตล์
อ่ะ
สุดยอดไหมคะสามสิบสี่สิบแต่หกสิบไม่บอก
ค่ะ อ่ะนะคะก็วันนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่เจ๋งกว่าเดิมเวอร์ชั่นวันนี้เป็นไงมืออื่นเห็นมันไพ่วันเก่านะมือฮือเห็นมันดีกว่าเก่าอาทิตย์หน้าเดือนหน้าเดือนถัดไปเรามาเจอกันเห็นได้ว่าป๊าดมันผู้ไหนบอสมันผู้ไหนไหมทุกคนอยากขึ้นมายืนบนนี้ไหมคะไม่ว่าตำแหน่งอะไรเห็นเพื่อนเขารับรางวัลไหมคะ ครั้งถัดไปจะเห็นทุกคนยืนอยู่บนนี้ใครไม่ได้ยืนจับมือกันอ้อมไปหมุนหอดประตูไปข้างหลังคุณดีไหมคะ อ่านะคะพวกเราสามคนเป็นไงคะเปลี่ยนแปลงได้ไหมอันภาพทั้งจอโรงงานเท่าตัวจริงได้ไหมบ้าง อ่ะ แม่บอกก็จะพูดต่อเนาะ ภาพบนจอไม่สวยเหมือนที่ยืนเพราะว่าสามภาพนั้นก็ยังเป็นอดีตนะคะ สามภาพนี้ก็ยังเป็นอดีตของพวกเราเนี่ยคือปัจจุบัน อ่าคือปัจจุบันค่ะนะคะ พวกเราเปลี่ยนแปลงได้ทีนี้ มันเหลืออยู่สามนาทีขอให้เทคนิคได้ไหมคะ ทำตามเนาะนะคะ เคยได้ยินเรื่องจินตนาการไหมคะ เคยได้ยินเรื่องจินตนาการเรื่องความฝันเนาะที่เพื่อนพูดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นสองครั้งเสมอครั้งหนึ่งที่เราสามคนเคยนั่งอยู่ข้างล่าง เรามีความรู้สึกว่าสาวอ่อนเพื่อนคือบอกหวีแท้สักเคยสะออนน้องแอมอ่ะแอมทำไมเธอสวยจังเลยนั่งซี่อ่อนเขาเนี่ยไหมเคยสะออนคนนั้นคนนี้ว่าแบบวันหนึ่งฉันต้องอยู่บนนั้นสะออนหลาย ๆ คนที่เราชื่นชมเขาเรามีไอดอลของตัวเอง แล้วเรานั่งจินตนาการอยู่สักมือหนึ่งกูสิต้องมายืนเทิงนี้ เราจะต้องมายืนบนนี้เพื่อที่จะแบ่งปันสิ่งที่เราเรียนรู้ สิ่งที่เราได้รับประสบการณ์ของเรานะคะ ฉะนั้นเราจะจินตนาการกันก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ค่ะ ทุกท่านนั่งหลังตรงค่ะไม่ต้องพลิกเก้าอี้หายใจเข้านะคะ หายใจเข้าลึกๆยาวๆค่ะ ขอเวลาหนึ่งนาที หายใจเข้าลึกแล้วฟังเสียงของฉันแค่นั้นนะคะ หลับหลับตานะคะ หายใจเข้าลึกๆยาวๆค่ะ หลับตาค่ะ แล้วให้ทุกท่านคิดภาพว่าตอนนี้อยู่บ้านแล้วค่ะ อยู่บ้านย่างไปเปิดตู้เย็น เปิดตู้เย็นออกมาค่ะ หยิบเอามะนาวค่ะ ในตู้เย็นเราจะมีมะนาว บางนาวด้วยหนังกันด้วยบ้างไง รู้สึกได้สัมผัสถึงลูกมะนาว สีเขียวๆเหลืองๆด้วยบางใหญ่กำเต็มมือ เดินไปค่ะ เอามีดมาค่ะ ปาดบักนาวออกค่ะ ปาดออก แล้วเอาซีกมะนาวที่เราปาดค่ะ มาบีบเข้าปากค่ะ อืมลืมตาค่ะ ผู้ใดบ่เค็ดแขวยังไม่ขึ้น ผู้ใดบ่เค็ดแขวผู้ใดนำไว้บอกยังไม่ขึ้น เพราะว่ามีดิฉันมีแพทย์อยู่ด้านข้างเดี๋ยวจะให้พบแพทย์ นี่ค่ะคือเทคนิคของการจินตนาการ ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่นี่ใช่ไหมเราไม่ได้อยู่ในครัวเลยแต่เรารู้สึกได้ถึงความเปรี้ยวของมะนาวไหมคะ นั่นแหละค่ะคือเทคนิคของการจินตนาการ วันนี้พวกเราสามท่านทำได้ ทุกท่านทำได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ